วันนี้ตรงกับวิชาการเขียนเลยค่ะ เป็นเรื่องของการเขียนนะ การเขียนมันมีหลายประเภทนะคะนักเรียน การเขียนอธิบาย เขียนบรรยาย เขียนพรรณนา ซึ่งวันนี้เราจะเรียนรายละเอียดของการเขียน3ชนิดนี้นะคะ แล้วภาระงานของนักเรียนก็จะเขียนอย่างใดอย่างหนึ่งส่งให้ครู นอกจากนั้นก็มีการเขียนจดหมายนะคะ เขียนจดหมายกิจธุระ ครูว่าถ้าให้ครูเขียนนะ อธิบายบรรยายพรรณนาเนี่ยนะ3อย่างเลยเนี่ย ครูว่าครูสนุกกว่าจะมานั่งเขียนจดหมายกิจธุระเนาะ หรือไม่ก็เขียนเรียงความนะคะ เขียนเรียงความนี่ยังมันต้องมีอะไรนะ มีระเบียบแบบแผนมากกว่าการเขียนพรรณนานะคะนักเรียน เพราะว่าต้องมีคำนำมีเนื้อเรื่องแล้วก็มีบทสรุปใช่ปะ3ย่อหน้า ต่อไปการเขียนย่อความเนี่ย เราได้เขียนมาแล้วนะคะ เมื่อปลายเดือนที่แล้วหรือเปล่า เขียนย่อความมี2ย่อหน้า คำนำนะคะ แล้วก็อีกย่อหน้าหนึ่งก็คือเนื้อเรื่อง คำนำก็คือบอกที่มาของเรื่องที่เราจะย่อเนาะ ต่อไปการเขียนบันทึกความรู้นะ เวลานักเรียนก็เหมือนกับบันทึกความทรงจำทำนองนั้นน่ะ ใครที่ชอบเป็นนักเขียนเนี่ย เวลาไปไหนเนี่ยเขาจะติดสมุดเล็กๆเอาไว้ อย่างสมเด็จพระเทพนะครูขอเรียกว่าสมเด็จพระเทพแล้วกันแบบชินปากกว่า ท่านจะมีสมุดเล็กๆไดอารี่เล็กๆไว้จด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  เวลาท่านไปที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ต่อไปการเขียนรายงานวิชาการ อันนี้ก็ ค่อนข้างเป็นศัพท์วิชาการ สรุปแล้วรวมแล้วถ้าเราเขียนเนี่ยพวกเราชอบก็คือ การเขียนแบบพรรณนาบรรยายนะ การเขียนเรียงความ หรือถ้าเป็นแบบอิสระก็เขียนบันทึกนะคะ การเขียนแบบบันทึก คือว่าที่เราไม่ชอบคือจดหมาย จริงหรือเปล่าไม่รู้ เขียนรายงาน เรียงความก็อาจจะไม่ชอบนะ เรียงความนักเรียนเนี่ย บางคนนะคะ ย่อหน้าแรกก็คือคำนำนักเรียนเขียนซะเยอะเลย ความจริงแล้วคำนำนี้เขียนได้แค่2-3บรรทัดก็พอ ต่อไปการเขียนอธิบายบรรยายและพรรณนา ซึ่งวันนี้เราจะพูดถึง3อย่างนี้กัน ค่อนข้างละเอียดเพื่อให้เข้าใจ เพราะว่านักเรียนจะต้อง ทำภาระงานส่งค่ะ ในเรื่องของการเขียนก็คือตรงกับจุดประสงค์การเรียนรู้นะหลักใหญ่ๆก็คือ2นะคะ2 2.1นะคะแล้วแต่ว่า 2.1 ก็คือหัวข้อที่1แล้วก็ ชั้นม.ปลายก็จะ4ถึงม.4 ถึงม.6 นะคะและนี้เป็นหัวข้อที่5นักเรียนม.4 ถึงม.6 เนี่ยเขาจะมีจุดประสงค์เหมือนกันแบบเนี้ย อันดับแรกเขียนอธิบายนะคะก็เพื่อให้ผู้รับฟังนะหรือว่าผู้รับสารเนี่ยเข้าใจ ว่าเป็นเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งนะคะก็อธิบายก็เหมือนการเล่าเรื่องอะนักเรียนเล่าเรื่องยาวๆเพราะฉะนั้น บางทีเนี่ยคนที่ชอบเขียนแบบเรื่องราวยาวๆก็จะถูกใจอันนี้เขียนอธิบาย อย่างเช่น นักเรียนจะบอกวิธีการทำขนม หรือว่าการปั้นหุ่นยนต์หรือว่าการ ทำอะไรที่นักเรียนถนัดนะคะนักเรียนก็เขียนแบบอธิบายได้นะ ต่อไปเขียนแบบบรรยายลักษณะบรรยายกับอธิบายนี่ใกล้เคียงกันนะคะ คือมันก็เหมือนเป็นการเล่าเรื่องนะ ก็ เวลานักเรียนเขียนนักเรียนก็ต้องลำดับเหตุการณ์ก่อน จากข้างต้นลงมาลำดับมาเรื่อยๆไม่ใช่ เขียนไปเขียนมาเอานึกได้ไปเขียนย้อนไปย้อนมาอย่างเงี้ยทำให้เสียคะแนน ต่อไปการพรรณนานะคะออกเสียงนอนหนูนะตรงนี้นะพรรณนา รู้สึกครู จะขึ้นจมูกละ พรรณ นะนะนอนเนจะออกเสียงเป็นนอนหนูพรรณนานะคะการเขียนพรรณนาเนี่ยแสดงถึงผู้เขียนเนี่ยจะต้องมีจินตนาภาพนะคะก็คือให้ผู้อ่านเนี่ย คอยตามกับสิ่งที่เราเขียนไปด้วยนะไม่ว่าจะสะเทือนอารมณ์หรือว่าชมธรรมชาติ หรือว่าอยู่ในอารมณ์อะไรก็ตามนะของผู้เขียน ผู้เขียนที่เก่งเนี่ยจะใช้สำนวนที่ทำให้ผู้อ่านเนี่ยเคลิ้มไปด้วย วิธีการเขียนอธิบายมีหลักเกณฑ์อย่างไรบ้าง หลักเกณฑ์ตามลำดับนะคะอย่างเช่น ใช้สำหรับกระบวนการนะคะหรือซึ่งที่ต้องมันเป็นกรรมวิธีต่างๆลำดับเรื่องราว เช่นกระบวนการ ขั้นต้นของการผลิตรถยนต์นักเรียนครูขอโทษนะ รู้สึกว่าเป็นหวัดขึ้นจมูก การอธิบายนะการทำโครงสร้างของรถยนต์อย่างเงี้ยนะคะอย่างในภาพ หรือขั้นตอนของการทำอาหารอันนี้เห็ดชัมปิยองใช่ป่ะคะ อาจจะทำผัดเปรี้ยวหวานหรือทำอะไรไม่ทราบอาจจะเป็นอาหารต่างชาติก็ได้นะ ก็เป็นการแสดงขั้นตอนของทำอาหารนะลำดับขั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นลำดับขั้น1 2 3ไม่ใช่ว่านักเรียนสมมติว่านักเรียนบอกว่าเอาหม้อต้มน้ำ เสร็จแล้วอะไรนะเอาหมูใส่หม้อนักเรียนบอกว่าเอาหมูใส่หม้อแล้วเอาหม้อต้มน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะสับสนเพราะนั้นต้องเป็นลำดับขั้นตอน ไม่เช่นนั้นทำอาหารนักเรียนอาหารของนักเรียนอาจจะผิดพลาดไปอย่างเงี้ยนะคะ อธิบายขั้นตอนนะ ตัวอย่าง ทำให้เข้าใจได้มากขึ้นนะคะเช่น ผู้ใช้ต้องการเอกสารที่มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ และสรรพากร โดยถือว่าเอกสารที่ค้นพบจะต้องปรากฏทั้งสองคำนี้ ผู้ใช้ต้องระบุคำสำคัญในช่อง search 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 หรือ search เนี่ยนะ search อะไรเงี้ยนะครูก็ออกไปถนัดหรอก ดังนี้ธุรกิจ คำว่าธุรกิจสรรพากรอย่างเงี้ย ต่อไป เปรียบเทียบความเหมือนและความต่างกันนะเวลาเราเขียนอะไรเหมือนกันแล้วก็มาจัดลำดับ เป็นการอธิบายที่ยกตัวอย่างสิ่งที่ผู้รับสารรู้จัก จะได้เข้าใจง่ายไงฮะแล้วก็คุ้นเคยเอามาเปรียบเทียบ สมมติว่านักเรียนไม่รู้จักตะภาพน้ำแล้วครูก็เลยบอกว่านักเรียนรู้จักเต่าไหมคะถ้ารู้จักเต่าเนี่ยตะภาพน้ำเนี่ยหลังมันจะแบนกว่าเนี่ยนะ ก็เป็นตัวอย่างเปรียบเทียบคุณสมบัติของน้ำมันกับน้ำมันปิโตรเลียม ต่อไปชี้สาเหตุและผลลัพธ์ที่สัมพันธ์กันนะคะ เขาบอกว่าในการเขียนอธิบายเนี่ยจากสาเหตุไปสู่ผลลัพธ์หรือผลลัพธ์ไปหาสาเหตุเนี่ยมันเป็นการอธิบายเรื่องราวที่สัมพันธ์กันระหว่างสาเหตุกับผลลัพธ์ เช่นหลังจากที่มีแนวโน้มว่าคนบราซิลเริ่มสนใจดื่มกาแฟดีๆ เจ้าของร้านอาหารภัตตาคารต่างๆในประเทศบราซิล จึงพากันส่งพนักงานในร้านไปเรียนวิธีชงกาแฟ เพื่อยกระดับคุณภาพของกาแฟในประเทศ ต่อไปให้คำนิยามคำนิยามคือคำจำกัดความกับนักเรียน เนี่ยอย่างนี้เขาบอกว่าคือการจำกัดความหรือความหมายของศัพท์ตัวนั้นนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น ตาดตออาดอตาด คือชื่อผ้าชนิดหนึ่ง ทอด้วยไหมควบกับเงินแล่งเงินแล่งก็หมายความว่า เขาเอาอุปกรณ์ที่ใส่กับตัวไหมอะค่ะแล้วก็พุ่งเข้าไปข้างในเครื่องที่สำหรับถักไหม อย่างคนสมัยก่อนเนี่ยเขานั่งถักไหมเองใช่ไหม ที่บอกว่ากับเงินแล่งเงินแล่งนะ แล้วก็เงินทองนะก็คือแสดงว่าผ้าไหมนี้ใช้เงินกับใช้ทองเนี่ยเป็นหลักนะ <coughs> เรียกตามลักษณะของลายเช่น ตาดลาย คดกริดนี่คดไปคดมาอย่างนี้นะ ตาด ตาตั๊กแตนครูเรียกอย่างนี้อ่านอย่างนี้จะเป็นตาตั๊กแตนเนาะอย่างนี้นะเป็นรูปเขาเรียกว่าอะไรนะสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดได้ปะ ถ้ามีไหมปักทับจะลงไปอีกเป็นดอกๆเรียกว่าตาด ระกำไหม ได้เรียนรู้ลักษณะไหมไปด้วย ต่อไปการเขียนบรรยายนะเมื่อกี้เพิ่งจะเป็นเขียนอธิบายใช่ป่ะ นี่เขียนบรรยาย ใช้กับงานไหน ก่อนเขียนบรรยายนักเรียนต้องพิจารณาใครทำอะไรอย่างไรที่ไหน เมื่อใดแล้วทำเพื่ออะไรนะคะ โดยกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องเป็นลำดับนะลำดับก่อนหลังนั่นเอง ต่อไปข้อ3บรรยายโดยเลือกเฉพาะเหตุการณ์ที่สำคัญนะคะที่มีผลเกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์อื่น อันที่4เรียงลำดับเหตุการณ์ไม่ให้สับสนเรียงตามเวลาสถานที่ 5เรียงเหตุการณ์ตอนที่ตื่นเต้นที่สุด เอาไว้ตอนท้ายเพราะอะไรคะ ผู้คนเขาอ่านแล้วเขาจะได้ติดตามถ้าไว้ตอนต้นสนุกตอนต้นเขาอ่านจบละ ตอนท้ายไม่สนุก เหมือนอย่างเวลานักเรียนดูละครอะนะ แรกๆก็เริ่ม เขาเรียกว่าจุดไคลแม็กซ์ตอนท้ายจบตัวละครก็ เฉลยว่าใครเป็นคนอะไรดีไม่ดีนะ นักเรียนจะสังเกตพอนักเรียนดูละครเนี่ยนักเรียนจะจับเลยว่า คนไหนถ้าสมมติว่าเป็นดาราใหม่นะนักเรียนก็จะสังเกตว่าคนไหนมีบทเด่นบทเด่นต้องเป็นนางเอกพระเอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ตั้งคำถามให้ผู้สนใจนะผู้ฟังได้สนใจจะได้ติดตามเรื่องต่อไป ข้อ7ผูกเป็นบทสนทนาเพื่อเรียกความสนใจจากผู้อ่าน ข้อ8แทรกการพรรณนาเพื่อให้บรรยายมีชีวิตจิตใจนะก็คือหมายความว่าในบทของการบรรยายเนี่ยเราอาจจะมีพรรณนาแทรกเข้ามาก็ได้นะคะหรืออธิบายก็ได้นะคะหรือเวลานักเรียนเขียน พรรณนาโวหารเนี่ยนักเรียนก็อาจจะเขียนบรรยายก็คืออย่างเช่นบรรยายธรรมชาติว่ามีความสวยงามงดงามยังไง แล้วก็คือถ้าผู้อ่านฟังอ่านแล้วแล้วก็เคลิ้มตามอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นพรรณนาไปด้วยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันจะใกล้เคียงกันค่ะ ต่อไปวิธีการเขียนพรรณนา ข้อที่1วิเคราะห์ว่าส่วนใดเป็นส่วนประกอบ และส่วนใดน่าจะเอามาพูดถึงนะคะ คือหารายละเอียดที่สำคัญก่อนนะ แล้วก็รายละเอียดมาเสริม ทำให้บทพรรณนานั้นน่าสนใจขึ้น ข้อ2พรรณนาโดยเน้นลักษณะเด่น เพื่อให้ทราบทันทีว่า พรรณนาเกี่ยวกับอะไร แล้วเขามีลักษณะอย่างไรนะคะ ซึ่งจะทำให้เกิดอารมณ์พรรณนาไปด้วย ต่อไปนะคะผู้ที่เขียนพรรณนาได้ดีเนี่ยเขาจะต้องหาคำที่ไพเราะดึงดูดความสนใจของผู้ที่จะอ่านหรือผู้ที่ฟังนะคะ หาคำที่สละสลวยนั่นเองนะ แต่ไม่ใช่เวลานักเรียนไปเปิดศัพท์ราชาศัพท์มาไม่ต้องขนาดนั้น เป็นคำที่แบบคำคมๆไอ้ทำนองเนี้ยคำคมนะ แนวทางในการพัฒนางานเขียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเขียนอธิบายบรรยายหรือพรรณนานะ อันที่หนึ่งนักเรียนจะต้องเป็นผู้อ่านมากอ่านเยอะๆๆๆเหมือนโน้ตอุดมที่เขาเป็นนักพูดที่เก่งเพราะว่าเขาอ่านเยอะนะอ่านเยอะแล้วก็ฟังบ้างอย่างนะ อ่านมากฟังบ้าง แล้วเขาก็จะมาถ่ายทอดเราได้เรื่องต่างๆแล้วก็ต้องเป็นคนช่างสังเกตด้วย อย่างโน้ตอุดมเนี่ยเขาก็เอาสิ่งที่เป็นธรรมชาติเนี่ยอย่างเช่นเวลาขึ้นรถคนทำยังไงการเข้าเกาะลาวยังไงอะไรเงี้ย นั่นแหละพอโน้ตอุดมเขาเอามาเล่าไม่ทราบว่านักเรียนเคยฟังไหมครูเคยฟัง แต่ไม่เคยซื้อเทปนะ นั่นแหละหัวเราะท้องแข็งเลย ก็แค่นั้นนะก็คือชีวิตประจำวันแต่เขาเอามาพูดให้สนุกสนุกนะคะ ต่อไปเมื่อสังเกตแล้วใช่ไหมถ้าหากเราลืมเราก็จดบันทึกเอาไว้กันลืมนะคะ ต่อจากนั้นก็ โอ้โหมีคำอะไรนะเราฟังแล้วโอ้เพื่อนพูดคำนี้สะดุดตาดีสะดุดหูดีแล้วก็เขียนเอาไว้นะเหมือนกับ พวกนักแสดงขายหัวเราะอะไรพวกนี้นะคะคนที่เล่นตลกเนี่ยเขาก็จะลอกเลียนมุกตลกกันลักษณะเนี้ยเราก็ลอกเลียนถ้อยคำสำนวนที่มันเก๋ๆอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปเราก็ฝึกเขียนบ่อยๆบ่อยๆนะแรกๆเราก็ขี้เกียจนักเรียนบางคนเนี่ยเขาจะเป็นนักเขียนได้นะเขาต้องชอบอ่านมาก่อนใช่ไหมนักเขียนแต่ละคนเนี่ยเขาต้องชอบอ่านชอบฟังมาก่อน ต่อไป อ๋อพอดีเลยค่ะ เวลาเตือนครูก็จะเตือนนักเรียน ให้นักเรียนหารูปภาพที่นักเรียนชอบนะอาจจะเป็น ใน Google ก็ได้ค่ะนักเรียนภาพน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย เดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้สักอย่างเดียวพอแล้วก็หนึ่งภาพเท่านั้นนะและนักเรียนก็จะเขียนบรรยายเขียนพรรณนา จะเอาบรรยายหรือเอาพรรณนาก็ได้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งเพียงแค่ภาพเดียวอย่างครูยกตัวอย่าง เป็นภาพที่ชัดเจนหน่อยนะเหมาะกับกระดาษ A4 นะคะ แล้วก็เขียนมานี่คุณลืมบอกเลยนะเอาสักประมาณ 7-10 บรรทัดละกัน มีใครสงสัยไหมคะย่อหน้าไหมย่อหน้าค่ะย่อหน้าเดียวนะ ย่อหน้าเดียวเพื่อความสวยงามเรียบร้อย ย่อหน้าเดียวแล้วนักเรียนก็เขียนเขียนเขียนไป เช่นภาพที่เห็นใช่ไหมคะครูเห็นภาพนี้ครูก็จะพรรณนานะครูก็บอกว่า ทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่ไพศาล บรรยากาศที่ร่มรื่นเต็มไปด้วย ทุ่งข้าวเขียวขจี และเหล่าต้นไม้สูงๆซึ่งเป็นเหมือนต้นตาล ด้านหลังมีทิวเขาเขียวชอุ่มนะคะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมืองไทย ซึ่ง ในอดีตเราจะพบเห็น เหตุการณ์ภาพเช่นนี้ได้มากมายนะ แต่ปัจจุบันอาจจะมองเห็นได้ยากเพราะว่า นำมาปลูกเป็นสถานที่ก่อสร้างบ้านเรือนกันนะแต่สำหรับภาพนี้สิ่งที่ประทับใจข้าพเจ้าหรือดิฉัน ก็คือการที่ชาวนา ใช้วัวใช้ควายดำนาแล้วมีการ ปักข้าวนะคะเรียกว่าดำนานะคะมีการดำนาโดยใช้ เพื่อนนะคะเขาเรียกว่าลงแขกอย่างนี้เขาเรียกว่าลงแขกนะคะ ไม่มีใช้ควายเด็กนะคะใช้ควายดีมากเลยเพราะอะไรเวลาควายมันอิ่มใช่ไหมมันก็จะถ่ายทำให้ต้นข้าว มีอาหารไปในตัวด้วยเป็นปุ๋ยให้กับต้นข้าวไปด้วยนะ หรืออาจจะมีปูมีปลาอยู่ในหนองน้ำนี้มันก็จะได้กินอาหารคือปุ๋ยของ คืออะไรคะไอ้ที่วัวควายมันถ่ายลงมาเนี่ยนะ แล้วก็บรรยากาศอย่างเงี้ยแสดงว่า ต้องไม่มีเชื้อโควิดชัวร์แน่เลยนะเราก็เขียนไปค่ะบรรยายไปนักเรียนต้องหาภาพที่นักเรียนรู้สึกว่านักเรียนชอบที่สุดก่อนไม่ใช่เอาอะไรมาก็เขียนเขียนเขียนณตอนนี้ครูไม่ได้รีบให้นักเรียนเขียนนะ ซึ่งขอบอกเลยนะคะว่า สิ้นเดือน สิงหาเราก็อาจจะยังไม่ได้เจอเพราะฉะนั้นสอบกลางภาคนะลูก นี่คือการสอบกลางภาค นักเรียนจะส่งมาก่อนให้ครูก็ได้ความจริงเนี่ยครูไม่มีใบงานเลยนะ ครูมีแต่ การสอบคะแนนสอบทั้งนั้นเลย เพราะครูเบื่อที่จะตามใบงานไง กะว่าเปิดเรียนเมื่อไหร่ก็ใบงานเป็นเล่มเป็นฉบับสมบูรณ์เลย ครูชอบอย่างนั้น เพราะฉะนั้นครูก็จะสอบสอบสอบ เพราะว่าหนึ่งเร็วดีสอง แล้วการเรียนรู้ว่านักเรียนเข้าใจเรื่องที่ครูสอนไหมเนี่ยมันทำให้ครูเข้าใจเร็ว แต่ว่าถ้าใบงานที่นักเรียนทำเนี่ยมันช่วยให้นักเรียนฝึกความรู้นะคะ แล้วก็ฝึกฝีมือในการเขียนใช้ภาษา แต่ถ้านักเรียนดูสอบ Google Form ใช่ไหมนักเรียนก็กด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 ชอบใช่ไหมยายพิมพ์ ใช่หรือเปล่า ตอนนี้ทุกคนมีภาพในจินตนาการของตัวเองแล้วไปลองหาดูนะ โอเคนะ เพราะว่าเดี๋ยวครูมีนัดประชุม โอเคนะ ตกลงไม่มีใคร สงสัยนะคะ จะเขียนอย่างใดอย่างหนึ่งภาพอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ จะบรรยายก็ได้พรรณนาก็ได้ ธนโชติเข้าใจหรือเปล่าคะ พิมพ์ก็ได้นะพิมพ์ ข้อความมาให้ครูก็ได้ ถ้าลายมือไม่สวยนะ ธนโชติ ครูเข้าใจธนโชติพยายามจะส่งสัญญาณแต่ว่าอาจจะสัญญาณเน็ตมันยังช้า ดิโลกเข้าใจป่ะลูก เขียนพรรณนา เขียนยังไง ย่อหน้าเดียวนะคะ ง่ายมากเลย ง่ายกว่าย่อความกับเรียงความอีก7 ถึง 10 บรรทัดนะ กิตตินเข้าใจเปล่า ไม่มีใครคุยกับครูเลยอ่ะ
เข้าใจครับ
แล้วยาดาไม่ยอมเข้าเลยบอกยาดาด้วย พิมพ์ งานของพิมพ์ที่ครูฝากคือ สั่งยาดาบด้วย เพราะไม่ยอมเข้า ถ้าเข้าใจอย่างนั้นก็ เตรียมหาเลยค่ะ จะได้ไม่ช้า เดี๋ยวจะได้ไม่ลืม เอานะ